พระเอกพูดถึงนางเอก เรื่องราวของโป๊ปธนวรรธน์อย่างที่ทราบกันดีว่า เขาคนนี้เป็นพระเอกคู่จิ้นกับเบลล่ารานี ซึ่งล่าสุดเขาได้ออกมาพูดถึงบทบาทใหม่ที่เบลล่าได้รับด้วย รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเขาคนนี้เป็นพระเอกหนุ่มเจ้าบทบาทอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิง นอกจากนี้ตัวเขาเองก็ยังเคยสร้างปรากฏการณ์ห้างแตกมาแล้วด้วยค่ะทุกคน ซึ่งเรากำลังพูดถึงพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างโป๊ปธนวรรธน์เชื่อว่าหลายคนคงเป็นแฟนคลับและติดตามผลงานของหนุ่มคนนี้มาโดยตลอด และในปัจจุบันเขานั้นอายุ 39 ปี ล่าสุดหนุ่มโป๊ปได้ออกมาเปิดใจว่าตัวเองนั้นต้องกั้นขำที่เห็นสาวเบลล่าแสดงบทแม่ เพราะก่อนหน้านี้ พวกเขาทั้งคู่ก็ต้องแสดงบทบาทคู่รักกันในละครเรื่องดังกล่าว ซึ่งในเรื่องพรหมลิขิต ตนต้องรับเป็นบทลูกชายฝาแฝดของเบลล่า แน่นอนว่าตนก็ต้องมองเบลล่าเป็นแม่แทนคนรัก ซึ่งนี่ก็ท้าทายไม่น้อยเลยค่ะทุกคน จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้มีแฟนละครมากมายออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนักแสดง เพราะทางผู้จัดไม่ได้เปลี่ยนนักแสดงเป็นคนอื่น แถมหนุ่มโป๊ปยังต้องมารับบทบาทถึง 3 บทบาทด้วยกัน ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันต่อไปค่ะ